สวัสดีครับ ผม นายพงศักดิ์ ยืนยงนะครับ บ้านดวนน้อยหมู่ที่สี่ตำบลบางแคนอำเภอราศีสไลยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษเกษตรเป็นเกษตรกรหอมแดงนะครับ ปีนี้ก็ทำหอมแดงอยู่ประมาณสองไร่นะครับ แต่ราคาค่อนข้างที่จะตกต่ำมากนะครับ ปีนี้ราคาแค่กิโลกรัมละ หกเจ็ดบาทนะครับ ก็ กำไรน้อยมากเลยนะครับ แทบจะไม่มีแทบจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับ ก็ต่อไปนะครับก็จะขอขอแนะนำนะครับ การ ปอกหอมก่อนที่จะส่งขายนะครับ ซึ่งมี พี่น้องชาวบ้านดวนน้อยนะครับ หลายๆท่านนะครับกำลังทำอยู่นะครับ ก็ขอแนะนำนะครับ วิธีการทำนะครับ
อ่า
อุปกรณ์นะครับกรรไกร
อืม
ยางเส้นนะครับแล้วก็
อืม
วิธีการทำนะครับ อย่างที่ยายเขาทำอยู่
อืม
นะครับ ก่อนจะได้ มาเป็นลักษณะนี้มันจะมีขั้นตอนนะครับ เริ่มจากที่ปอกแล้วก็ตัด จากตัดนะครับ แล้วก็จะมามัด มัดเป็นขานะครับเขาเรียกว่ามัดเป็นขาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็สองขาประกบนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ยายลองทำดูนะครับ
อ่าฮะ
ประกอบอยู่
เออประกอบเลยยาย
อืม
ประกอบหอม
เดี๋ยวสัมผัสยายมัน
อืม
สัมผัสยายไอ้ มัดหอมนี่โลจักบาท
อันนี้จักบาทอันห้าบาท
บอกว่ามัดหอมมัดมัดนี่นะเพิ่นจ้างจ้างมัดโลจักบาท
โอ้ละสองบาท
อ๋อ
โลสองบาท
อืมอืม
มือนึงเดี๋ยวจักโลกะว่า
มื้อหนึ่งในลาวว่า คันเก่งก็ได้ ยี่สิบโล
อืม
ยี่สิบ
เอา
ยี่
เอาก็ได้ตัวได้ยี่สิบโลค่ะตัว
ยี่สิบสามสิบโลเนาะมือนึงก็
อืม
ยี่สิบสามสิบโลตัวกับผู้มา
เออ
เฉลี่ยเนาะก็ร้อยเนาะต่อมือ
เก่ง
อืม
เนาะเฉลี่ยต่อมือ
เออ
อืม
เฉลี่ยต่อมือคือมือละร้อย เป็น
คันละคันสองคนก็สิได้ มือละร้อยทนตัวคันเก่ง คันบ่เก่งก็ได้มือ
อืม
นี่คือหอมที่
ห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาท
ที่
อัน
ที่พร้อม
อันนี้พ่อค้าเขามารับซื้อที่บ้านเรานี่เท่าไหร่นะครับโลละเท่าไหร่นะ พ่อค้าเขามารับอย่างพ่อค้าคนกลางที่มารับไปขายโลเท่าไหร่นะ
ห้าถึงหกบาท
โอ้ห้าถึงหกบาท
ค่อนข้างจะต่ำมากนะครับ
โอ้ราคาถูกมากครับ
ถูกมากถ้า
เรียกร้องพี่เรียกร้องให้รัฐบาลเขาช่วยเหลือยังไงครับบอกอ่าถ้ามีอะไรฝากถึงรัฐบาลนี่พูดได้เลยครับเอาพูดได้เลยฝากไปถึงรัฐบาลหน่อย
ก็อยากจะช่วยให้รัฐบาลนะครับ ช่วยพยุงราคา หอมแดงจังหวัดศรีสะเกษด้วยนะครับ เพราะว่า ส่วนมากแล้วจะไปพยุงราคามันสำปะหลังยางพาราอย่างเงี้ยหอมแดงค่อนข้างจะน้อยมากที่จะได้รับการช่วยเหลือ
อืม
แล้วมันมีโครงการของ สหกรณ์หอมแดงนะครับ ที่เขาบอกว่าประกันราคาที่ยี่สิบบาท
อืม
ตอนแรกก็ว่ายี่สิบพอยังไม่ถึงเดือนเขาบอกว่าสิบห้าบาท
อ๋อ
แล้วค่อนข้าง ล่าช้ามากที่สุดทำให้
อืม
หอมนี่มันจะเก็บเก็บได้ไม่นาน มันก็เลยทำให้หอมนี่เน่าเสียมันไม่เหมือนข้าว
อืม
และไอเกษตรกรหอมแดง ค่อนข้างจะลำบากมากตอนนี้
เดี๋ยวเดินพาเดินชมนี่หน่อย
อันนี้คือ ที่
เออ
หอมแห้งแล้วที่ยังไม่ได้ปอกอันนี้หอมอายุ หลังจากเก็บเก็บเกี่ยวแล้วมาตากตากไว้ในในยุ้งฉาง
อื ม
หนึ่งเดือน ค่อนข้างจะ
อืม
แห้งแล้วก็น้ำหนักจะลดลงมากมันไม่เหมือน มันไม่เหมือนช่วงสิบ สิบเอ็ดถึงสิบสองวันเนี่ย ถ้าสิบเอ็ดถึงสิบสองวันเนี่ยจะจะขายได้ดี น้ำหนักจะดี
โอเค
แล้วแล้ว นี่คือวิธีการทำหอมแดงของหมู่บ้านดวนน้อยนะครับอันนี้คือหอม หอมที่ยังไม่ได้มัดนะครับอันนี้คือหอมที่ มัดเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะส่งขายนะครับ ก็ ดูจาก
อ่า
ยายนะครับที่ทำทำอยู่นะครับ <laughs> อันนี้ก็คือ การตัดนะครับตัด
อืม
ตัดรากแล้วก็ปอกปอกกาบกาบหอมออกก่อนที่จะมัด ก่อนที่จะมัด หลังจากนั้นก็ เป็นวิธีการมัด
พอ ฮะ
อ่ะหันหน้ามาทั้งพี่
หนึ่งนาที
อ่า ยายซึ่งไหน
เอ้ยชื่อบุญทัน
อืม
เหมือนทันรัตนวันเนาะ
รัตนวัน
เออ เฮ็ดหอมบ่ดีดี
ถามแล้วเบิ่งแล้วได้มือแล้วเท่าใดเรามาเฮ็ดจังซี่นี่
ปลูกบ่ลูกปลูกอยู่แม่นบ่
ไปโล
ลูกก็ปลูกอยู่
เออราคาบ่ราคาบ่ดีเนาะ
ราคาบ่ดี
นี่
อืม
หอมบ่มีราคาลงทุนหลาย
อืม
เด็ด
ขาดทุน
มือหนึ่งมา มามามาปอกนี่แต่จะกิโลกะว่า
ได้ สามสิบสี่สิบโลพุ่นละ
สามสิบสี่โลแต่แต่เวลาจังโมงหอจังโมง
อืม
โอ้ยเฮ็ดหอดหกโมงแลงพุ่นยังบ่ได้เงินอยู่
โอ้ แต่เช้ามาจากโมงใหญ่
แต่เช้ามา เจ็ดโมงแปดโมงพุ่นละ
หอดทุ่มสองทุ่ม
เออ
อืม
สองมื้อ <laughs> แต่เฉลี่ยกับมื้อละร้อยกว่าบาท
มื้อละร้อยกว่าบาท
อืมโอเค
เออเป็น
โอเคนี่คือปัญหาของชาวบ้านที่บ้านดวนน้อยอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษที่ปลูกหอมแดงแล้วก็ปีนี้ราคาจะตกต่ำมากนะครับ พวกเขาก็หวังว่าให้รัฐบาลได้ช่วยเหลือนะครับ อ่ะ